คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยก็มีการยื่นรายชื่อนะครับเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านสองร้อยแปดคนเพื่อที่จะทำการยื่นญัตติต่อประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยนะครับเกี่ยวกับ
อืม
อืมอืม
ประเด็น การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือยื่นซักฟอกยื่นซักฟอกเขาใช้คำว่ายื่นซักฟอกนะครับ
อืมอืม
อ๋อโอเคโอเค
รอบ รอบนี้เนี่ยมีรัฐมนตรีที่ถูกยื่นแบบอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดสิบคนนะครับล็อกเป้าพี่น้องสามปอนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็มีสองหัวหน้าพรรคที่ถูก
อืม
โยงเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีการเปิดอภิปรายได้เนี่ยในช่วงวันที่สิบหกถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับทีนี้สิบคนมีใครบ้าง
อืม อืม
คนแรกแน่นอนครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคนที่สองคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
อันนี้เรียกว่าง้างมาจากบ้าน
ง้างง้างง้างมาเลย
อืม
คนที่สามคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายก
เออ
อืม
รัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสาธารณสุขนะครับคนที่สี่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คนที่ห้าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่หกนายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนที่เจ็ด นายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนที่แปดนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็คนที่เก้านายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคนสุดท้ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและ
ครบเครื่อง
เดือดนะกี่วันน่ะนี่อภิปรายสองอาทิตย์ป่ะ
สหกรณ์ สามวันรู้สึกน่าจะสามนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่วันครับ
แล้วก็ลงมติก็อาจจะมีอาจจะมีขยายอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอาจจะมีขยายอีกวันหนึ่งลงมติก็มีประเด็นถูกพูดถึงหลายอย่างมากโดยเฉพาะ
ปกตินะอาจจะมีขยายอีกวันหนึ่ง
ดุเดือด
ในตัวจดหมายที่ทำการยื่นให้กับประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยเนี่ยจริงๆแล้วมีการพูดถึงประเด็นแต่ละประเด็นที่ว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยมีการเขาจะยื่นซักฟอกในประเด็นไหน
อืม อืม
ยกตัวอย่าง
อืมอืม เขาต้องแจ้งอยู่แล้วเขาต้องแจ้งอยู่แล้วอ่าเป็นเป็นเป็นระเบียบ
พลเอกประยุทธ์แล้วกันเขาต้องแจ้งเขาต้องแจ้งก่อนอยู่แล้วนะครับ อย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรงไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้ภาวะผู้นำ ไร้จิตสำนึกและความรับผิดชอบนี่ครึ่งเดียวนะครับเอาแค่นี้พอ
เดี๋ยวนะ ตกลง
นี่คือ
เดี๋ยวนะขอโทษขอโทษด้วยความเคารพแกมีอะไรบ้างตอนเนี้ย
อืม
คือมีแต่คำว่าไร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 
ไร้ไร้ไร้เต็มไปหมดนะครับ
แล้วแกมีอะไรบ้างเนี่ย
เวลาเวลาเวลาเราได้ยินคำว่าด้วยความอะไรด้วยความเคารพเนี่ยหลังจาก
อืม
เออ
นั้นเนี่ยจะเป็นประโยคจะก็จะเดือดเสมอ
ครับก็
โอ้โหตายละ
นี่แหละครับเป็นตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งในข้อความในหนังสือที่ทางด้านพรรคฝ่ายค้านเนี่ยยื่นให้กับทางด้าน
เออเออ อืม
อืม
ของคุณชวนหลีกภัยนะครับซึ่งพรรคที่ทำการยื่นเนี่ยก็แน่นอนมีหกพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติ
อยากอยากอยากฟังของไม่ขอด้วยความเคารพเหมือนกันอยากฟังของรองนายกประวิตรอ่ะ
ครับ อ่าได้ครับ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 
โอ้โห
อยากรู้อยากรู้ไม่อยากรู้จริงๆอยากรู้จริง อยากรู้อยากรู้
โอเค
แล้วก็อยากฟังของคุณธรรมนัสด้วย
ได้ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลใช้งบประมาณของรัฐเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตนเองละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม
อืม
จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่แสวงหาประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและพวกพ้อง
อืม
อืม
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
โอ้โห
นี่คือของคุณประวิตรแล้วก็อีกคนใครนะครับพี่
ดูเดือดดูเดือดดูเดือด
คุณคุณธรรมนัสนะคนสุดท้าย
อ่
พล
คือปิดปิดท้าย
า
ธรรม
ปิดท้าย
ปิดท้าย
นัสปิด
แล้วกันนะ
ปิดท้าย
ท้ายครับ
คนกลางจำไม่ค่อยได้
บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวอย่างร้ายแรงไร้ประสิทธิภาพมีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่และการกระทำอันเป็นการขัดแห่งผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม อืม
ใช้งบประมาณของรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
อืม
โดยไม่รักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด
อืม
อืมอืมไอ้เป็นเรื่องการใช้เงินด้วยใช่ไหม
อืม
คือถ้าถ้าถ้า มีโอกาสถือว่าเราเป็นฝ่ายค้านนะถ้าตัวพี่เองเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวพี่คิดว่าพี่จะแค่สองหรือสามคนเพราะเวลามันมีแค่มันมีเวลาน้อยไง
เวลามันไม่เยอะใช่
เออ
อ่าพอมีเวลาแค่สามวันเราก็เจาะไปเลย หนึ่งสองสามสามท่านที่จะถูกอภิปรายแล้วเราก็เรียกว่าจัดจัดหนักอ่ะ
จัดหนักจัดหนัก
จัดหนักๆจัดหนัก
จัดหนักคือข้อมูลให้ครบทุกประเด็นอะไรอย่างเงี้ยคือพอมันพอมันอะไรนะหลายคนอ่ะประเด็นมันแตกแต่เราไม่รู้นะวิธีการของเขาอาจจะมีวิธีการของเขาเออ
อืม เดี๋ยวต้องรอดู
อืม
เดี๋ยวต้องรอดู
เพราะเรา
จำครั้งที่แล้วได้ไหมครับที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วง
อืม
ใครใครใครนะที่ไม่ทันอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้ว พลเอกประวิตร
อ๋อ
ไม่ทัน ไม่ทันมัน
คราวนี้ก็ต้องเริ่มท่านแรกเลยสิครับ เพื่อไม่ให้เกียรติ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันแต่รอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางด้านของฝ่ายค้านเนี่ยจะมีเหมือนเป็นห้อง วอร์รูม
อืม
ไม่รู้
อืม
อืมอืม
ไม่รู้ใช้คำนี้ถูกต้องไหมแต่ว่าเขาจะพูดคุยกันตลอดว่าเวลาเหมาะสมไหมเดี๋ยว
ก็ต้องมีอยู่แล้วก็ต้องมีอืม เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง
อ่าเพราะคราวที่แล้วเนี่ยมีดราม่าเลยนะอืม
เวลาเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วมีดราม่ามีดราม่า
แล้วก็ต้องขอเลยขอความด้วยความเคารพอีกแล้ว
ครับ
เวลาฝ่ายค้านอภิปรายฝ่ายค้าน
เราขึ้นป้ายเลยพี่ด้วยความเคารพไม่ขึ้นตรงนี้เลย
ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลก็ต้องให้เขาพูด
อืม
คือคือเราเสียเวลาเยอะมากกับการยกตัวเห็นไหมดีเบตทรัมป์กับไบเดนอ่ะ
เอ่อ
ประท้วงประท้วงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มัน interrupt มันอ่ะ
สื่ออ่าใช่
ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นคุณเขารู้ว่ามันเป็น tactic แต่ว่ามันมันมันไม่สง่างามไงคุณก็ให้เขาพูดให้จบคุณจะอะไรก็ว่า
เป็นแท็กติกเป็นแท็กติก ใช่
เกินเอามาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาอภิปรายทั้งหมดไปกับการประท้วงท่านประธานครับผมทัศภาคเลือดเผยพงศ์สสจังหวัดคือกูไม่อยากฟังมึงเป็นใคร ไม่ต้องแนะนำตัวไม่ต้องบอกสสที่มาพรรคอะไรอย่างงี้ไม่ต้องคือพูดเข้าประเด็นเลย
อืม
อืม เขาต้องไปกฎระเบียบมากนั่นน่ะไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เออไอคนอีกคนรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีศึกษา
แต่ว่า
รัฐมนตรีศึกษาธิการ
อ่ารัฐมนตรีศึกษามีคนอยากฟังฮะ
เออ เออไอคนอีกคนหนึ่งเออ
คุณณัฐพล เดี๋ยวนะครับขอหาอ่านี่นี่เจอละคุณณัฐพลทีปสุวรรณไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่เคารพหลักการสิทธิมนุษยชนละเว้นและบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
โอ้โห
ไร้สำนึก
โอ้โห
โอ้โห
ขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้นำที่ดีใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำในลักษณะกดขี่ข่มเหงข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้มีบุคคลหลายรายซึ่งเป็นพวกพ้องตนเองเข้าสู่ตำแหน่งและแสวงหาผลประโยชน์โดยการทุจริตมีพฤติกรรมฉ้อฉล
ดุดุเดือดทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
น่าจะดูเดือดมากนะครับน่าจะดูเดือดมาก
เออของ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 รัฐมนตรีศึกษานี่ก็ดุเดือด
ถ้าถ้าเราถ้าเราโดนใครตั้งข้อหาอย่างนี้เราจะตอบเขายังไงอ่ะเราจะตอบเขายังไงเนี่ย
เอออ่านแล้วแบบโอ้โห